สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ผู้อำนวยการกองทัณฑวิทยารักษาราชการแทนผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลางในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์นางกนกวรรณ จิ๋วเชื้อพันธุ์บอกถึงกรณีพนักงานกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เข้าแจ้งข้อกล่าวหาพรกกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดหรือแชร์ลูกโซ่และพรบขายตรงและตลาดแบบตรงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าในเรือนจำว่าการเตรียมสถานที่ในการแจ้งข้อกล่าวหาทั้ง สิบแปด บอสในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและทัณฑสถานหญิงกลางนั้นกรมราชทัณฑ์ประสานเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ตามปกติในส่วนราชการและพร้อมอำนวยความสะดวก ซึ่งการแจ้งข้อหาพร้อมกันต้องวางแผนบริหารคงไม่ใช่พร้อมกันทีเดียว นางกนกวรรณระบุว่าในเรื่องสุขภาพร่างกายทั้ง สิบแปด บอสโดยรวมยังปกติทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจยังไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง ส่วนผู้มีโรคประจำตัวมีการดูแลตามมาตรฐาน ส่วนกรณีนายทวินพัฒน์ภูพัฒนรินทร์หรือบอสวินป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวให้การดูแลเป็นพิเศษอย่างไรบ้างนั้นตนยังไม่มีข้อมูลส่วนนี้นอกจากนี้การปรับตัวทั้ง สิบแปด บอสทุกคนดีขึ้นแต่ต้องใช้เวลาสักพัก ส่วนกรณีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มหลังจากเข้ามาเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครช่วงสองวันที่ผ่านมาถือว่าอยู่ระหว่างการปรับตัวและคงใช้เวลาอีกระยะแต่ไม่มีอะไรน่ากังวลเจ้าตัวมีอาการเครียดบ้างแต่ไม่มาก ส่วนภรรยาของทนายตั้มในทัณฑสถานหญิงกลางมีอาการเครียดเล็กน้อยเหมือนกันแต่ทั้งคู่ไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ ส่วนทนายตั้มอาจมีคนจองกฐินไว้เยอะนั้นมีมาตรการดูแลเป็นพิเศษหรือไม่หรือแยกคุมขังอย่างไรนางกนกวรรณบอกว่าเป็นเรื่องกรมราชทัณฑ์ที่ต้องเฝ้าระวังและไม่ใช่เฉพาะทนายตั้มเพียงคนเดียวโดยเรือนจำทุกแห่งทั่วประเทศคำนึงถึงความปลอดภัยและสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องสำคัญต้องมีข้อมูลเฝ้าระวังมีการบริหารจัดการรายบุคคลต้องดูแลอย่างไรและขณะนี้ทนายตั้มอยู่แดนกักโรคตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ยังไม่ได้เจอกับกลุ่มบอสดิไอคอน ส่วนทนายตั้มมีอาชีพทนายมีผลต่อการสร้างอิทธิพลในเรือนจำหรือไม่นางกนกวรรณบอกว่ายืนยันเรือนจำทุกแห่งมีการเฝ้าระวังในการที่บุคคลจะสร้างอิทธิพลในเรือนจำแต่เชื่อว่าไม่น่าเกิดขึ้นส่วนกระแสข่าวผู้กำกับโจ้แม้อยู่คนละเรือนจำแต่มีเส้นสายอาจถูกจองกฐินทนายตั้มยังไม่มีข้อมูลในเรื่องดังกล่าว ส่วนผู้ต้องขังก่อเหตุในเรือนจำพิเศษมีนบุรีมีการตรวจสอบอาวุธของปลายแหลมอย่างไรนางกนกวรรณบอกว่าปกติการตรวจสอบอาวุธไม่ว่าเป็นบุคคลหรือสถานที่หรือยานพาหนะเป็นเรื่องที่เรือนจำทุกแห่งต้องดำเนินการตรวจสอบทุกวันป้องกันอย่างเต็มที่มีการรายงานทั้งพบบ้างไม่พบบ้างพร้อมนำสิ่งแปลกปลอมออกทันที ส่วนแต่ละเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีผู้เสียชีวิตในเรือนจำข้อบกพร่องน่าจะเกิดจากจุดไหนนางกนกวรรณบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงหากมีความคืบหน้าจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมส่วนที่มีจุดบกพร่องส่วนไหนจะนำไปแก้ไขต่อไปขอเรียนว่าเรือนจำพิเศษมีนบุรียังมีข้อจำกัดในเรื่องความแออัดอัตราส่วนของเจ้าหน้าที่ยังค่อนข้างเล็กน้อยส่วนการตรวจสอบจำเป็นต้องทำอยู่แล้วพยายามทำอย่างเต็มที่ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าวเพราะมีผู้เสียชีวิตและมอบพันตำรวจโทเชนการจนาปัตรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมยอมรับว่าภายในแดนห้าเป็นแดนค่อนข้างใหญ่แต่กรณีเป็นคู่อริกันเจ้าหน้าที่ต้องพยายามแยกกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพื่อไม่ให้เจอกันลดการเผชิญหน้าที่ผ่านมาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติส่วนรายละเอียดนั้นขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน